เกิดแก่เจ็บตายไม่ลา ไม่ได้มาเกิดใหม่ ต่างเล่าหลอกกันไปได้กลับมา ว่ากันไปเรื่อยเปื่อย บางทำเข้าผีทั้งรู้ดีแก่ใจ ว่าหลอกลวงเขาโทยังเฝ้าทำได้ ไม่เคยละอายผีหาที่ไหน เขาจะไปเข้าคน ที่ได้เกิดกันมาก็บิดาและมารดาท่านให้ ผสมพันธุ์กันไปก็ออกมา ถ้าไม่มีพ่อแม่ไม่เกิดหรอกหนอ พ่อแม่คอยดูแล ใช่ผีที่ไหนนั่นมันไม่มาแค่ เห็นมีพ่อแม่ที่เลี้ยงดูแลเรามาจนโต เมื่อถึงเทศกาลบางท่านนั้นไปไหว้เจ้า ที่พ่อแม่ของเราไม่ไหว้กัน ท่านก็ยังไม่ว่า บางคนโง่เขลาและยังเว้าปัญญา ไปไหว้ภูตผีรู้ตัวดีว่าบ้า พ่อแม่มองตาไม่เห็นหรือว่าท่านน้ำตาตกใน บางเกิดมาไม่ตรงคดโกง โกงแม่คนในบ้าน บางเป็นราชการ บางโกงกิน ฮุบที่ดินหลวงนั้น กินทรายกินหิน กินภาษีชาวบ้าน กินยากินเข็ม กินเงินคนพิการ เห็นรวยไม่นาน จริงไหมละท่านกำทันทุกคน